วันนี้นะคะเราจะมาเลือกว่านดอกทองหรือว่านมหาเสน่ห์นะคะ ส่งให้กับคุณหน่อยค่ะ คุณหน่อยอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้วันดีค่ะ เดี๋ยวเลือกต้นสวยๆให้นะ จะเลือกกระถางนี้นะคะ หนึ่งกระถาง และกระถางนี้นะคะ กระถางที่สอง จะส่งไปที่กรุงเทพมหานครนะคะ สองกระถางค่ะ ก็เป็นไม้โบราณที่คนสมัยก่อนนะคะ นิยมเอาไปปลูกไว้หน้าร้านค่ะ หน้าร้านค้าหน้าที่พักตามโรงแรมนะคะ หรือว่าร้านค้า ก็เป็นการส่งเสริมเรื่องอความเป็นมงคลเรื่องการค้าขายนะคะ เงินทองไหลมาเทมาเข้าร้าน คนเข้าร้านเพื่อที่จะมาอุดหนุนมาเลือกสินค้าหรือว่ามาพักที่ที่พักของเรานะคะ ก็เป็นไม้มงคลที่เราปลูกแล้วก็ขยาย แล้วก็ขาย ขายได้เงินอันดับหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา ก็ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากๆค่ะสำหรับว่านชนิดนี้นะคะ ซึ่งมีชื่อว่าว่านดอกทองหรือว่านมหาเสน่ห์นะคะ รีวิวให้คุณหน่อยค่ะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครดูนะคะ สองกระถางนี้นะคะ จะส่งให้ในวันนี้ค่ะ ขอให้คุณหน่อยมีแต่ความโชคดีร่ำรวยเงินทองร่ำรวยบุญวาสนา ร่ำรวยสุขภาพนะคะ ใครสนใจก็ค่อยทักมานะคะสำหรับว่านดอกทองหรือว่านมหาเสน่ห์ ใครอยากเป็นเจ้าของก็ทักไลน์มาได้เลยค่ะ